สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้หลังบ้านStoryจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตเจ้าต้นกล้วยด่างฟลอริด้าของเรานะคะ ที่เราลงดินไปเมื่อประมาณ 6-7 เดือนที่แล้วนะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะเขาออกปลีออกลูกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าลายเขาจะสวยแค่ไหนลูกเขาจะเป็นลักษณะแบบไหนไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตปีนนะคะเพื่อนๆเพราะว่าสูงมากๆเลยค่ะเจ้าต้นกล้วยด่างฟลอริด้าของเราค่ะ นี่เพื่อนๆก็ระวังตกเลยนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าจะขึ้นมาดูลูกเขาแบบนี้นะ นี่ค่ะเพื่อนๆนี่เห็นไหมคะ สวยมากเลย เจ้าต้นกล้วยด่างฟลอริด้ารุ่นแรกของเรานะคะเพื่อนๆลายเขาสวยงามมากๆเลยนี่เห็นไหมคะ ลายเขาจะเป็นลักษณะเดียวกับใบกับลำต้นเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะนี่ เป็นลายน่ารักน่ารักแล้วเขาแอบมีสีชมพูแซมด้วยนะคะเพื่อนๆซึ่งถูกใจหลังบ้านStoryมากๆเลย เราชอบสีชมพูที่สุดเลยนี่ค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากๆเลย รุ่นแรกของเรานะคะ ลืมบอกเพื่อนๆไปค่ะ เราแอบรู้มาว่าเมื่อเขาสุกนะคะเพื่อนๆเขาจะมีสีเหลืองนะคะ แล้วก็ลายเขานะคะจะหายไปเลยค่ะเพื่อนๆจะไม่ได้เป็นกล้วยด่างแบบด่างแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูกันอีกทีนึงตอนที่เขาสุกนะคะ แต่ตอนนี้จะพาเพื่อนๆมาชมความงามของกล้วยด่างเนี่ยค่ะ ตอนที่เขาดิบอยู่นะคะนี่ ลายเขาจะสวยชัดเจนแบบนี้เลย เพื่อนๆเห็นไหมคะนี่ เหมือนคล้ายๆใบเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยจะเอาตัวอย่างใบมาให้เพื่อนๆดูนี่เลย นี่เลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมนี่ ลายเดียวกันเลยเห็นไหมคะนี่กับใบ แต่จริงๆแล้วเขาแอบเหมือนลำต้นมากกว่าให้เป็นเส้นๆเนี่ยเห็นไหมคะ สีชมพูยาวๆ ตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้มีลักษณะกลมมากนะคะ ลักษณะเขาจะคล้ายๆกับกล้วยหอมกล้วยไข่นะคะ เล็กๆแบบนี้นะคะ จะไม่ได้กลมแน่นเหมือนกล้วยน้ำว้านะคะเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวเราลองมานับกันดีกว่าว่าหวีนึงเนี่ยจะได้ทั้งหมดกี่ลูกนะคะเพื่อนๆ ดูนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 ค่ะ ได้ 16 ลูกเลยค่ะเพื่อนๆ 1 หวีนะคะ แล้วก็ 1 เครือนะคะ จะได้ประมาณกี่หวีนะคะ 1 หวี 2 หวี 3 4 5 6 หวีเลยค่ะสำหรับกล้วยด่างฟลอริด้านะคะ เครือนี้จะได้ถึง 6 หวีเลยค่ะเพื่อนๆนี่ เห็นไหมสวยงามมากๆเลย เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูตอนที่เขาสุกนะคะ แล้วก็มาดูว่าเขาจะทำอะไรได้บ้างอร่อยแค่ไหนนะคะเพื่อนๆ ก็แอบได้ยินมานะคะ มีคนบอกว่าเมื่อเขาสุกแล้วจะลักษณะคล้ายๆ รสชาติจะเหมือนกับกล้วยหอมนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าจะอร่อยไหมจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูตอนที่เขาสุกกันเลย เห็นไหมคะ นี่สำหรับวันนี้นะคะ หลังบ้านStoryขอลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หลังบ้านStoryด้วยนะคะ เดี๋ยวหลังบ้านStoryจะพาไปดูอะไรอีก อย่าลืมกดติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้ลาก่อน บ๊ายบายค่ะ หลังบ้านStory